สวัสดีค่ะ ช่องป้าจี๋สตอรี่นะคะ วันนี้ป้าจี๋มาเก็บลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ จะเอาไปทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ ติดตามชมกันนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ได้มะม่วงหาวมาแล้วก็เอามา หั่นนะคะ หั่นแล้วก็ แกะเม็ดออก แกะเม็ดออกนะคะ แกะเม็ดออก แกะเม็ดออกมันก็จะไม่ฝาดนะคะ เทคนิคการ แกะเม็ดออกทำให้ไม่ฝาด แต่นี้นะคะ นี่นะคะป้าจีก็ หั่นไว้เรียบร้อยแล้วแช่น้ำเกลือไว้ ประมาณ 15 นาทีนะคะ 15 นาที มันเป็นยางนะคะ ยางที่ทำให้ ฝาด เดี๋ยวเรา จะไปล้างยางแล้วก็ล้างเกลือออกก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะมาล้างเกลือแล้วก็ล้างยางออกนะคะ เปิดน้ำเลยค่ะ ล้างหลายๆน้ำนะคะ ค่ะล้างให้ยางออก จะได้ไม่ฝาดค่ะ ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็เดี๋ยวจะไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เอามะม่วงหาวมะนาวโห่ ไปต้มเลยค่ะ ต้มรอให้เดือดแล้วก็ รอจนกว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่ จะสุกนะคะ จะสุกจะเละนะคะ อันนี้ป้าจีก็จะใส่ใบเตยด้วยค่ะ ใส่ใบเตยลงไปด้วย จะได้มีกลิ่นหอม นี่นะคะป้าจีใส่ ใบเตยลงไปด้วยค่ะ เดี๋ยวรอดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องป้าจีสตอรี่ค่ะ เดี๋ยวรอลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่สุกแดงๆ ก็จะมาทำอีกสูตรหนึ่งนะคะ จะมาทำอีกสูตรหนึ่ง แต่สูตรนี้เคยทำแล้วอร่อย หอมใบเตย มะม่วงหาวมะนาวโห่ประโยชน์มากมายนะคะ เรารอดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เดือดแล้วนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่น้ำเดือดแล้วนะคะ กลิ่นหอมใบเตยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรา มาปิดแก๊สก่อนนะคะ ปิดแก๊สก่อนเดี๋ยวมากรองนะคะ กรองน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ มาดูการกรองกันเลยค่ะ จะเป็นกระชอนหรือจะเป็น ข้าวโมงก็ได้นะคะ ในการกรอง แล้วก็บี้ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะกรองจนกว่าจะเสร็จนะคะ เดี๋ยวพอกรองเสร็จเราก็จะมาต้มอีกรอบนึง กรอง น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ ต้มแล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำตาลใส่เกลือ ลงไปนิดนึงคนให้ละลาย ใช้ได้เลยค่ะเสร็จเลยค่ะ ส่วนผสมอยู่ใต้คลิปนะคะ ส่วนผสมอยู่ใต้คลิปนะคะ ใส่น้ำตาลกับเกลือลงไปเลยค่ะ ประโยชน์ของมะม่วงหาวมะนาวโห่ ต้าน อนุมูลอิสระนะคะประโยชน์มากมาย กินดิบก็ได้ค่ะยิ่งถ้ากินดิบได้ยิ่งดีเลยค่ะ กินดิบก็เอาไปจิ้มพริกเกลือกิน ค่ะสีธรรมชาติเลยค่ะ ก็เดี๋ยว คนให้น้ำตาลละลาย ก็ เสร็จขั้นตอนการต้มแต่เราก็จะมากรองอีกครั้งนึง ต้มเสร็จกรองเสร็จก็ปล่อยให้เย็นนะคะ ก็เย็นก็รับประทานได้เลยค่ะ อร่อยจนกินแล้วกินอีกเลยค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ก็เก็บจากสวนหลังบ้านนะคะ สวนหลังบ้านแม่ย่า ปีนี้ดกมากเลยค่ะ ปีนี้ดกมากเลยค่ะ บ้านไหน มีปลูกไว้ก็สนใจนำสูตรนี้ไป ทำไว้รับประทานกินเองเลยค่ะ ใส่ตู้เย็นได้เป็นเดือนนะคะ ใส่ตู้เย็นแล้วก็อยู่ได้เป็นเดือนเลย ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ หลังจากที่น้ำตาลละลายก็กรองอีกครั้งหนึ่ง ใช้เป็นผ้ามุ้งหรือกระชอนก็ได้นะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ สูตรนี้รับรองไม่ฝาดแน่นอน ไม่ฝาด 100% นะคะ หวานหวานน้อย แล้วก็เปรี้ยวนิดๆ ประโยชน์มากมายนะคะ สนใจก็เอาไป ลองทำกันรับทานนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องป้าจี๋สตอรี่ น้ำม่วงหาวมะนาวโห่ ประโยชน์มากมายนะคะ ฝากกดติดตามช่องป้าจี๋สตอรี่นะคะ สวัสดีค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ สูตรนี้ที่ป้าจี๋ทำไม่ฝาด 100% ค่ะ รับรอง เพื่อนๆลองไปทำตามนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องป้าจี๋สตอรี่ค่ะ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ประโยชน์มากมาย สวัสดีค่ะ